สาระนิยายเรื่องนี้นะครับ ก็ให้มีชื่อว่าด้วยแรงนะครับแห่งรัก ด้วยแรงแห่งรัก สาระนิยายจะดำเนินไปในทิศทางใดนับแต่ช่วงต่อจากนี้ไป ให้บรรดาท่านผู้ชมจับจองเป็นเจ้าของที่นั่ง เจาะลึกเข้าสู่เนื้อหาสาระของนิยายได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สุดท้ายนี้ขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ด้วยบารมีนะครับของหลวงพ่อพร หลวงพ่อเสียง จงมาปกปักรักษาคุ้มครองพ่อแม่พี่น้องให้ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดปี 2547 นะครับ ตลอดจนทีมงานนะครับของบริษัท IQD Media นะครับ ในคืนนี้ สุดท้ายนี้ขอไว้กับท่านนะครับที่มาเที่ยวชมงานกันในค่ำของคืนนี้นะครับ สองสิ่งสองอย่าง หนึ่งอย่าเจ็บ สองอย่าจน ให้มีความสุขกันทุกคน ชมนิยาย
เกิดเป็นไทยเราหยุดรักพี่น้องนาเป็นหลักหนึ่ง ใครรุกถึงสถานที่ แล้วเราจะหนีไปไหน ถ้าหากถูกล้ำแดนพี่น้องนาแผ่นดินไทย สู้ให้ใจเราขาดดิ้น แล้วสู้ให้สิ้นซึ่งชีวา ดูตัวอย่างพระเจ้านเรศวรมหาราช แล้วผู้สามารถชื่อกระจร ไปถึงนครหงสา ยุทธหัตถีที่สุพรรณแล้วหนีควันพม่าอุปราชาล้มดิน ตอนนั้นสิ้นพระชนม์ อีกพระเจ้าตากสินแล้วหนีพินนเรศกู้ประเทศเรืองอำนาจ ท่านก็ได้ประกาศผล หลายข้าศึกจากแผ่นดินทองของปวงชน ประวัติตนได้จารึก ตั้งแต่วันนั้นมา พระปิยมหาราชฉลาดเลิศ ขอทูลเถิดเพราะท่านรักกับปวงชนนักหนา ทรงเลิกทาสให้ขาดสูญด้วยบุญญาสร้างไขว่คว้าไปรษณีย์ แล้วแถมยังมีรถไฟ มีรถไฟไปได้ทั้งใต้และเหนือ รวดเร็วเหลือชนรับสุข แล้วมาหลายยุคสมัย มีสถูปรูปมากแล้วนี้กุราชัยดูทางไหนเป็นมิ่งขวัญ มีแต่ความมั่นคง เกิดเป็นไทยอย่าทำใจให้เป็นทาส เอกราชเราเทิดไว้ เทิดไว้ให้สูงส่ง ให้ธงไทยปลิวไสว ให้ปลายเสาธงตรงไทรรงสวยอร่าม เมื่อยามลูดตามลม เกิดเป็นไทยอย่าทำใจพี่น้องนายเป็นทาส เอกราชเราเทิดไว้ เทิดไว้ให้เหมาะสม ให้แหลมทองก้องกังวาน พี่น้องนาอยู่นานนม ให้แหลมทองก้องกังวาน แล้วนี้อยู่นานนม ขอบรมจักรีวงศ์ แล้วทุกๆ พระองค์จงเจริญ แล้วขอบรมจักรีวงศ์ แล้วทุกๆ พระองค์จงเจริญ
ไม่ไก่ออกหรอวะ ไก่ออกไปด้วย แง่งไปด้วย
อันบ้านเมืองของเรานั้น มันประกอบไปด้วยทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครที่จะสามารถทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การที่ทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองนั้น ใช่หมายถึงการทำให้ทุกคนเป็นคนดี นอกเสียจาก เราจะต้องหันมาช่วยกันส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง เพื่อที่จะมาควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจ และก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ขอกราบเจริญสุขสวัสดีกับท่านผู้ชมที่เคารพ สำหรับวันนี้กระผมต้องขอกราบขอบพระคุณ สำหรับบรรดาพี่น้อง บรรดาพุทธศาสนิกชน ที่วันนี้ท่านได้มาร่วมในงานประจำปี ประจำปี 2547 ของวัดพระนางสร้าง ซึ่งวันนี้กระผมต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับทีมของเฮียชัด และทีมงานของบริษัท IQD Media ห้างเทปมิวสิก ห้างแมงมุม หลังจากนั้นก็ต้องขอกราบทำความเคารพท่านเจ้าของพื้นที่ ท่านนายกเทศมนตรี ท่านประสงค์ ไสรัตน์ จากนั้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับบรรดาเพื่อนๆ โดยเฉพาะคุณศุภชัย ไกรฤกษ์ ซึ่งวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมเยียนกับชาวคณะ พี่น้องครับ สาระนิยายที่ผมจะมาเล่าสู่กันฟังในค่ำของคืนนี้ มีชื่อเรื่องว่า ด้วยแรงแห่งรัก จุดเริ่มต้นของนิยายเรื่องนี้ กระผมจะขอเปิดฉากขึ้นที่นครนครหนึ่ง นครนี้เขามีชื่อเรียกกันว่า นครไทรบุรี ภายใต้เศวตฉัตรอันร่มเย็นของนครนี้ ก็ได้มีพระเจ้าโคเมศและพระนางเกตวดี เป็นผู้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ ทั้งสองพระองค์ ได้ทรงแสดงพระราชกิจนิกิจหลายอย่าง เพื่อความสุข ของบรรดาพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนต่างก็ให้ความเคารพ เทิดทูน ทั้งสองพระองค์นั้น อย่างเต็มภาคภูมิ ตลอดเวลาเกือบจะ 20 ปีที่ทั้งสองพระองค์ ได้ครองรักกันมา พระองค์ก็ได้มีพระราชโอรสไว้สืบชั้นบรรพชน ด้วยกันหนึ่งพระองค์ ทรงมีพระนามว่า เจ้าชายเทพกร แต่บัดนี้เจ้าชายเทพกรได้กราบลาทั้งสองพระองค์ ไปศึกษาหาวิชาความรู้ณดินแดนอันไกลโพ้น กำหนดระยะเวลาในการเดินทางไปศึกษานั้น แค่เพียง 1 ปี แต่บัดนี้เจ้าชายได้เสด็จออกไปเป็นเวลา 2 ปีกว่าแล้ว ยังไม่มีวี่แววว่าจะนิวัตกลับมาสู่นิเวศวังแม้แต่ประการใด สำหรับปัญหาเรื่องนี้ทำให้สองพระองค์ ทรงกลุ้มพระทัยเป็นยิ่งนัก วันนี้ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จออกสู่พระราชตำหนักตั้งแต่เช้าตรู่ วันนี้พระองค์ท่านจะมีอะไรมาวิสัชนา มาพูดมาปรึกษา กันตรงนี้ นับตั้งแต่ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอให้บรรดาท่านผู้ชม เจาะลึกเข้าสู่เนื้อหาสาระของนิยายของเรา ด้วยแรงแห่งรัก สวัสดีครับผม ว่าแสงจันทร์ทองมันตรงกว่า โอ้นฤนภากาศ ว่าแสงจันทร์ทองมันตรงกว่าน้องหน้านภากาศ จะกล่าวถึงบาทนคเรศ แล้วผู้ปกครองประเทศถิ่น พระเจ้าโกเมศคือผู้ปกครองธานินทร์ พร้อมโฉมฉินเยาวเรศ พระนางเกศวดี มีโอรสเทพกรเป็นมิ่งขวัญน้องนา พยัญรักกลุ้มใจนักลูกจากไป บัดนี้ไกลกรุงศรี พ้นกำหนดยังไม่กลับมาน้องนาพระบุรี พ้นกำหนดยังไม่กลับมาพระบุรี เจ้าธานีเรียกนฤมล งอขึ้นมาสนทนา แล้วเจ้าธานีเรียกนฤมล แล้วขึ้นมาสนทนา นี่ เกตวดีที่รัก คงจะมีคนในโลกนี้จำนวนไม่น้อยนะ ที่คนนึกอิจฉาเรา เพราะการที่เขาคิดว่าการที่เกิดมาเป็นองค์ราชานั้นคือคนที่มีความสุขกว่าใครในโลกนี้ ก็คิดว่าเราปรารถนาอะไรก็ได้ ก็คิดว่าเราต้องการอะไรก็มีคนหามาประเคนให้ แต่ฉันคิดว่า เขาคิดผิด การที่เกิดมาเป็นองค์ราชานั้นมันไม่สบายอย่างที่เขาเข้าใจหรอก แสงธรรมของราชาจะต้องส่องไปทั่วหล้า เพื่อที่จะต้องคอยปกป้องดูแล แก้ไขปัญหาให้กับบรรดาพวกเขาเหล่านั้น แต่การที่เกิดมาเป็นปุถุชนคนธรรมดาเช่นเขานะ ก็สามารถที่จะเลือกทำในสิ่งที่เขาถูกใจได้ วันขึ้นปีใหม่ก็สามารถที่จะไปเมาเหล้าก็ได้ เทศกาลก็จะไปเที่ยวไหนก็ได้ปวดเมื่อยขึ้นมาจะไปอาบอบนวดอะไรก็ได้ แต่คนที่เป็นองค์ราชานั้นเปล่าเลย ไม่สามารถที่จะไปกระทำสิ่งเหล่านั้นได้ เกตวดี สำหรับการทำมานั้นเราถือว่าเรา มีความสุข กับการที่เราได้ทำหน้าที่ได้รับมอบหมายมาจากบรรพบุรุษ แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ที่ทำให้ฉันได้กลุ้มใจ มันไม่ใช่ปัญหาเรื่องการปกครองประเทศชาติ แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนั้น ทูลกระหม่อม มีปัญหาเรื่องอะไรเพคะ อ้าว ก็จะเรื่องอะไร เธอลืมไปแล้วหรือว่าเราได้ไปสู่ขอคว้าหญิงกาหลง แห่งนครเวียงสวรรค์ เพื่อที่จะให้อภิเษกสมรสกับลูกเรา การที่เราไปถูกขอในครั้งนั้นมีกำหนด1 ปีว่าจะให้อภิเษกสมรสกัน แต่บัดนี้ลูกเราเดินทางไป2 ปีกว่าแล้วก็ยังไม่กลับ ตามที่ตกลงกันว่าจะให้ทั้งสองนั้นแต่งงานกัน ก็เลยต้องผิดพลาด ฉันกลัวว่าทางนครเวียงสวรรค์ก็อาจจะเข้าใจผิด ว่าเรานั้นไม่รักษาคำพูด แล้วทูลกระหม่อม จะจัดการเรื่องนี้อย่างไรเพคะ ฉันคิดว่านะ ทางที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้ดีที่สุด ฉันจะส่งราชสารไปขอผัดการแต่งงานเอาไว้ก่อน แล้วฉันจะสั่งให้ทหารนอกติดตามลูกของเรานั้นกลับคืนมา เมื่อลูกเรากลับมาถึงนครแล้ว ก็ว่ากันอีกที ในเมื่อทูลกระหม่อมมีพระประสงค์เช่นนั้น ก็ขอให้ทูลกระหม่อมจงมีรับสั่งกับทหารเถอะเพคะ
ฉันว่าดีเหมือนกัน ท่านอำมาตย์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้า ทูลกระหม่อมมีเรื่องอันใดที่ให้เกล้ากระหม่อมนั้นปฏิบัติ ก็ขอให้พระองค์ทรงมีพระบัญชามาเถิดพระเจ้าค่ะ ท่านอำมาตย์ ฉันอยากจะให้ท่านอำมาตย์นั้นเตรียมทหาร เพื่อที่จะออกติดตามลูกของเรานั้นกลับคืนมา
ติดตามเจ้าชายเทพกร
ใช่ เพราะว่าบัดนี้ลูกเราเดินทางไป 2 ปีกว่าแล้ว ไปเรียนวิชาอยู่ที่ไหนกับใคร เขาจะจบหรือว่าไม่จบ ขอให้ท่านจงบอกว่าให้เขานั้นรีบเดินทางกลับนครด่วน ไปปฏิบัติการเถิดท่าน
ถ้าอย่างนั้นเกล้ากระหม่อมขอกราบทูลลาไปปฏิบัติหน้าที่พระเจ้าค่ะ
โชคดี
พระจอมพงษ์ทรงรับสั่งและตอนนี้กับเสนามาตย์ กษัตริย์ชาติพระองค์และตอนนี้ทรงมอบหมาย ว่าศึกษาเสร็จแล้วให้กลับหลังคืนวังไพร จะตั้งนิยายนะจอมท้าว งอนารือเจ้าบุรี ว่าจะตั้งนิยายนะจอมท้าว งอนี้เจ้าบุรี ท่านผู้ชมที่รักครับ จากนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับเจ้าชายเทพกร เจ้าชายเทพกรหลังจากที่ได้มาศึกษาวิชาอยู่ที่นี่ ก็ได้มีโอกาสรู้จักกับศิษย์สาวของสำนักแห่งนี้ เธอมีชื่อว่าบุษบา ความรักทั้งสองได้งอกเงย จนถึงขนาดได้เสียซึ่งกันและกัน ทั้งสองก็ได้มีพยานรักหนึ่งคน มีชื่อว่าหนูดวงเดือน วันนี้เจ้าชายได้ยินข่าวเขาประกาศว่า ให้เจ้าชายนั้นเดินทางกลับนคร เจ้าชายจึงเรียกนุ้ยกับเท่งพี่เลี้ยงทั้งสอง ขึ้นมาเพื่อที่จะขอกราบลาท่านอาจารย์ในโอกาสนี้ ท่านอาจารย์จะให้ความคิดเห็นอย่างไร ติดตามต่อมาครับ